สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ วันที่อะไรวะสาม <laughs> วันที่สาม วันนี้วันที่สาม เดือนหนึ่ง ปีสองพันยี่สิบห้า แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ใครที่อยากได้เงินฟรีดูคลิปให้จบ ใครที่ เอ่อ ใครที่ชอบการร่วมสนุกแบบนี้ก็กดติดตามไว้ ส่วนใครที่อยากได้เงินฟรีจากกิจกรรมต่างๆ ก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ ช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรับเงินฟรีจาก Squid Game สอง นะ อันนี้ก็ได้เงินฟรีจริงๆ ก็รีบหน่อยละกัน เพราะว่าเขาจะหมดเขตแล้ว ส่วนการแจกของเราวันนี้เหมือนเดิมค่ะ แจกแบบแอดไลน์ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่สามในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่าสินค้า ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็พรุ่งนี้ยังมีนะคะ ลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม ส่วนใครที่ระบบแจ้งเตือนช้า อันนี้พี่เลื่อนเวลาให้แล้ว หรือแบบไม่ทันจริงๆก็จดไว้นะคะ ช่องนี้พี่แจก ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันก็เข้ามาดูกันได้นะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่เก้าสี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป